สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shining Star Oracle นะคะ วันนี้ก็จะกลับมาพบกับคลิปดวงรายเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลย ขออนุญาตจักรวาล ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎให้ความเคารพนับถือนะคะ ขอให้ลูกอ่านพลังงานจากหน้าไพ่ได้อย่างตรงไปตรงมา จริงใจ มีข้อความนำพลังงานบวก พลังงานใจมาให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะแบ่งแยกเป็นภาพรวม การงาน การเงิน แล้วก็ความรักนะคะ ขออนุญาตเก็บ สับไพ่ให้เพื่อนๆนะคะ เป็นตัวแทนในการสับไพ่ แล้วก็เลือกหยิบไพ่ให้เพื่อนๆแทนนะคะ โอเค อืม ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ไพ่ใบที่สองปิดไพ่ The Star อืม อืม โอเคค่ะ เราขอหยิบไพ่สรุปให้เพื่อนๆหนึ่งใบนะคะ อืม โอเค เข้าใจละ <laughs> โอเคค่ะ เราขออนุญาตเลื่อนลงมาทั้งหมดแล้วเราขอปิดไพ่ The Star นะคะ อ่ะ โอเค เพื่อที่จะให้ทุกคนเห็นนะคะว่านี่คือไพ่ The Star โอเคค่ะ โอเค นะคะ ก็เห็นหน้าไพ่หมดแล้วนะคะ เรื่องแรกเลย ภาพรวมของเดือนนี้ค่ะ เรามองเห็นเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎในแง่ของเรื่องที่อยากให้โฟกัสก่อนนะคะ ที่เห็นชัดก็คือ ความเจ็บป่วยนะคะ อาการปวดหัวไมเกรน อาการนอนไม่หลับ แล้วก็เครียดลงกระเพาะนะคะ อืม เขาขึ้นมาย้ำนะคะว่าเป็นอาการเจ็บป่วยนะคะ เรามองเห็นเป็นอาการเจ็บป่วย จะมีเรื่องให้รู้สึก แบบความไม่สบายกายนะคะ อาจจะเริ่มมาจากความไม่สบายใจด้วย เดี๋ยวขอดูนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีไพ่ไพ่ไม่ดีอื่นๆที่บ่งบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ อันนี้อาจจะเป็นปัญหาเรื้อรังของเพื่อนๆที่มีอาการนอนไม่หลับ นอนหลับยาก อาจจะต้องพึ่งยานอนหลับหรืออะไรแบบนี้ค่ะ แต่มันถึงจุดที่ต้องไปพบคุณหมอแล้วนะคะ และบางคนป่วยไมเกรน ปวดไมเกรนอยู่ตลอด ปวดไมเกรนตลอด แล้วก็ เป็นเยอะมากนะคะ แล้วก็โรคกระเพาะได้ อาการนอนไม่หลับ ชัดมากค่ะ อืม เครียดนอนไม่หลับไมเกรนนะคะ เท่าที่เห็นก็คือ มองเห็นเป็นเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ ตอนแรกเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตประจำวัน แต่เดือนนี้ค่ะ เป็นเยอะนะคะ อาการจะกำเริบเยอะ แต่ไม่ได้ เรื่องอื่นๆนะไม่ได้เห็น เราไม่ได้เห็นว่าปัญหามันจะคือเรื่องอะไร เราเห็นแค่สุขภาพ ไมเกรนนะคะ ไมเกรน โรคระบบประสาทอะค่ะ อืม เราเห็น แล้วเขาก็ขึ้นมาเตือนนะคะว่า ต้องแบบ ต้องถึงขั้นแบบไปพบคุณหมอแล้ว เนาะ อืม โอเค อันนี้ก็คือแบบห่วงเรื่องสุขภาพ เพราะว่าในโทนอื่นๆนะคะ เราไม่เห็นเรื่อง เรื่องแย่ๆเลย นอกจากแค่เป็นห่วงสุขภาพนะคะ โอเค แล้วก็ เดือนนี้ค่ะ ธีมของเพื่อนๆก็คือ เรามองว่ามีเกณฑ์ที่ถ้ามีใครที่ไปสัมภาษณ์งานไว้อะค่ะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ก็คือมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นงานใหม่ อืม สำหรับคนที่ กำลังมองหาหรือเปลี่ยนงานนะคะ ก็จะมีได้ทำงานที่ตัวเองชอบ แล้วก็ได้เจอกับเจ้านายที่มีความอบอุ่นใจดี มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเมตตานะคะ แต่อย่างหนึ่งคือเรื่องสุขภาพนะเดือนนี้ โอเค ใช่ค่ะ เรื่องงาน มีการเริ่มต้นใหม่ การจบจากเรื่องเก่าและได้เริ่มต้นใหม่ ตัดขาดจากสิ่งเก่าและได้เริ่มต้นใหม่ เป็นงานที่ดีและได้เงินดีด้วยนะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่ งานที่ดีและเงินดีด้วย ถ้าเพื่อนๆที่ไม่ได้มี ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเปลี่ยนงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังอยู่ที่เดิม ตัดจบจากปัญหาคาราคาซังเดิมๆในที่ทำงาน มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วก็ได้เงินเดือนขึ้น ได้โบนัสนะคะ อืม สำหรับเพื่อนๆ แต่เด่นมากๆสำหรับคนที่ รอผลสัมภาษณ์งานก็จะมีการเริ่มต้นเกิดขึ้น อาจจะเริ่มต้นในเดือนมกรานี้เลย เพราะว่าทราบผลตั้งแต่ปลายปีใช่ไหมคะ เดือนธันวา หรือไปเริ่มเดือนกุมภาก็คือเดือนนี้ได้รับข่าวดีว่าได้เริ่มงาน ได้ข่าวดีก็คือได้เริ่มต้นงานใหม่ ได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ ก็คือเป็นการแจ้งจดหมายอะค่ะว่าคุณได้รับเข้าทำงานนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการไปเซ็นสัญญา ตัดจบจากเรื่องเดิมๆ เรื่องที่เก่าอะค่ะ รับเงินที่ดีกว่า ได้งานที่ดีกว่า แต่ถ้ายังอยู่ที่เดิม เกณฑ์ก็จะเป็นการจบจากปัญหาคาราคาซังเดิมๆ ที่เคยยืดเยื้อมานานนะคะ อืม ก็จบลงนะคะ และการเงิน เนี่ย พอเวลางานมันดีอะเนาะ คนก็จะชิลแบบนี้ ด้วยความที่เพื่อนๆนะคะ เป็นคนมีความรู้ความสามารถ เป็นคนมีไหวพริบนะคะ เพื่อนๆจะเป็นเจ้าโปรเจกต์ จะเป็นเจ้าโปรเจกต์ที่แบบมีทุกอย่างอยู่ในหัวประมาณ สามล้านสี่แสนอย่างเนาะ แต่เลือกทีละอย่างนะ ทำทีละอย่าง <laughs> โอเคค่ะ เป็นคนที่แบบเจ้าความคิด มีฉลาด มีความฉลาด มีไหวพริบ แล้วก็เป็นคนแบบ คือเป็นตัวของตัวเองสูงอะ่ะ คือแบบ เออ ฉันรักอิสระ ฉันชิล แต่ไม่ได้รักอิสระแบบไม่มีภูมินะคะ เป็นคนที่มีความรู้ และเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองว่า เฮ้ย ฉันทำได้ ฉันทำได้ดี ฉันจะทำแล้วนะ แต่ไอประมาณ สามแสนสี่ล้านเรื่องเนี่ยค่ะ เลือกมาสักทีละเรื่องเนาะ ดีทุกเรื่อง เลือกทีละเรื่องนะ อืม เห็นไหมคะ เท่าที่เราเห็นนะคะ การงาน การเงินของเพื่อนๆน่ะ ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไร สิ่งที่เราย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือที่หน้าไพ่บอกก็คือพลังงานที่จับได้นะคะ ก็คือปัญหาสุขภาพนะคะ ความรักล่ะ ความรักก็ในมุมของคน คนที่เพิ่งจบมานะคะ ก็จะมีความรู้สึกแบบโหยหาแหละ ยังอยากให้คนเก่ากลับมา ยังอยากได้คนเก่าคนเดิมกลับมา แต่เราแค่รู้สึกว่ามันไม่มีการรีเทิร์นอะไร มันคือการแบบอยู่เฉยๆอะค่ะ อยู่เฉยๆกับตัวเอง สำหรับคนที่เพิ่งจบสถานะหนึ่งมานะคะ ผ่านการเลิกรามาก็คือมีความ มีความโหยหา แต่คุณสามารถเติมเต็มตัวคุณได้เองนะคะ เริ่มกลับมารักตัวเอง โอกาสดีๆจะมีเข้ามา คนดีๆจะมีเข้ามา เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม แต่เดือนนี้จะยัง จะยังไม่ได้เจอนะคะ เขากำลังจะมา แต่คุณต้องรักตัวเองก่อน ถ้าคุณใช้ความโหยหาในการไขว่คว้าความรักอะค่ะ คุณจะไม่ได้เจอคนรักที่ดี คนรักที่ดีที่คู่ควรเขาจะมาในเวลาที่คุณรักตัวเองเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่เหรียญคือการสะสม คือการวางแผนความพร้อม เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากบอกก็คือ อย่าใช้ความขาดแคลนในการมองหาความรัก ให้ใช้การที่ตัวเราเองอะเต็มอิ่มเต็มฟูในใจเลย ฉันรักตัวเองได้อย่างเต็มที่ ฉันพร้อมจะรักคนอื่นแล้วนะคะ อืม คุณจะได้รับความรักที่ดี อืม เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วอะค่ะ ก็คือปกติดีนะคะ ก่อร่างสร้างตัวช่วยกัน อย่างดีนะคะ อย่างที่เราบอกก็คือในชุดของไพ่ทาโร่เนี่ยค่ะ โฟกัสที่สุขภาพเนาะ ถ้ามีอาการปวดหัวเรื้อรัง เจ็บป่วยเรื้อรัง โรคกระเพาะอาหาร ไมเกรน อะไรก็ตามที่เป็นโรคเรื้อรังอะค่ะ แนะนำว่าต้องพบคุณหมอนะคะ อืม เดือนนี้มีเกณฑ์แบบอาการหนักอาจจะถึงขั้นผ่าตัดส่องกล้องอะไรได้เลย เพราะฉะนั้นจากที่เคยทานยาเฉยอะไม่โอเคละ ต้องไปพบคุณหมอเนาะ โอเค ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดไพ่ใบชาให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎเพิ่มนะคะว่าไพ่ใบชามีข้อความอะไรที่อยากจะแบบมาบอกเพื่อนๆเหมือนกัน เราจะหยิบไพ่ใบชาห้าใบนะคะ อ่า sorry ค่ะ ปลิวปลิวโอเคค่ะ Parrot someone will gossip about all your secret โอเค คุณอาจจะกังวล อาจจะรู้สึกว่ามีคนน่ะชอบพูดถึงคุณแบบนั้นแบบนี้ในสิ่งที่คุณไม่ได้อยากให้ใครพูดถึง โอเค เราห้ามใครไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เราเข้าใจค่ะว่าการที่มีใครพูดถึงเราในแง่ที่ไม่ได้ดีนักอะ ไม่มีใครมีความสุข แต่เลือกรับนะคะเพื่อนๆ เราแบบเราสามารถเลือกที่จะกินเข้าไปได้ อย่างเช่น ถ้าเราทานข้าวค่ะ เราไม่ชอบอะไรเราก็เขี่ยออก เราไม่ทานก็ได้เราเขี่ยออก เราก็ไม่ต้องรับมันเข้าไปแล้ว ถูกต้องไหมคะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ แต่ไม่อยากให้เพื่อนๆเครียดกับมันมากนะ อืม Rainbow the most difficult part of a situation is over สถานการณ์แย่ๆยากๆนั้นกำลังจะผ่านไปแล้วนะคะ การกอสซิบอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวมันก็จะผ่านไป เดี๋ยวเขาก็ไปมีเรื่องอื่นให้พูดค่ะเพื่อนๆ คนเราอ่ะไม่สามารถไปยุ่งกับชีวิตคนอื่นได้นานๆหรอก เพราะตัวเองก็มีชีวิตของตัวเอง อืม เราให้กำลังใจนะคะ Cascade someone going out of your life or the end of the situation ใช่ค่ะ ใครบางคนออกไปจากชีวิตของเพื่อนๆ เพราะว่าอะไรอะไม่ คือหมดบุญวาสนาต่อกัน คือบุญไม่สัมพันธ์กันนะคะ จึงไม่ได้อยู่ด้วยกันต่อ ไม่ต้องโหยหาหาเขานะคะ ห้าม นี่กำลังห้ามหรือเปล่า ไม่นะ แค่อยากจะรู้สึกว่า เมื่อไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะค่ะ เพื่อนๆ ประตูบานหนึ่งปิดลง ประตูบานใหม่จะเปิดขึ้นเสมอนะคะ ให้กำลังใจนะ บู Do not back down from opposition. Show strength and fortitude.
ไพ่ใบชาอยากให้เพื่อนๆเข้มแข็งนะคะ อย่าไปแบบโหยหากับสิ่งที่เราเสียไปแล้ว เป็นตัวเอง แสดงความเข้มแข็งของตัวเองออกมาค่ะ และใช้ชีวิตไปข้างหน้านะคะ ถ้าเพื่อนๆ อย่างที่เราบอกเลย ถ้าเพื่อนๆรักตัวเองได้ดี แข็งแกร่ง เข้มแข็ง ความรักเติมเต็มให้ตัวเองได้อย่างฟูใจแล้ว เพื่อนๆจะได้รับสิ่งดีๆ ที่คู่ควรกับเพื่อนๆมากกว่านะคะ Dark woman dealing or relationship with a woman with dark complexion or hair คนที่ gossip เพื่อนๆน่ะ ก็คือจะเป็นผู้หญิงผมเข้ม ผิวเข้ม ประมาณนี้ค่ะ ผิวแบบผิว ผิวเข้มๆอะค่ะ อืม ก็อาจจะเป็นคนนั้นที่ทำให้เพื่อนๆรู้สึกหงุดหงิดใจเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราพอจะรู้ว่าเรื่องอะไรที่เราต้องระวัง คือเดือนนี้ค่ะ ธีมที่เห็นอะก็คือสุขภาพเนาะ อยากให้ check up สุขภาพนิดนึง ไปพบคุณหมอนะคะ ถ้ามีอาการป่วยเรื้อรังมานาน แล้วก็การถูกนินทา การถูกติฉินนินทาค่ะ ไม่มีใครหนีพ้น แม้แต่พระเจ้าหรือพระพุทธเจ้าก็ไม่มีใครหนีพ้น ไม่มีใครรักเราทุกคน แต่เราต้องรักตัวเองมากกว่าที่คนอื่นจะรักเรานะคะ โอเค สู้ๆนะคะ เพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎ ชีวิตของเพื่อนๆนะคะ มีดีมากกว่าไม่ดี มีดีมากๆ มากๆเลย เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้าจะมีข้อความจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆให้ความเคารพนับถือค่ะ ต้องการจะบอกข้อความอะไรนะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้สองใบ เราขออนุญาตหยิบแทนนะ โอเคค่ะ ปึ้ง Evening Dream แล้วก็ Fairy Godmother อือหือโอเค Evening Dream นะคะ You possess the power to do much when you work in truth โอเคค่ะ สิ่งหนึ่งนะคะ เพื่อนๆเป็นคนมีสติปัญญาเนาะ เป็นคนมีสติปัญญา แล้วก็เป็นอิสระในตัวเองนะคะ ไม่มีใครฉุดรั้งเหนี่ยวรั้งเพื่อนๆได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอ่ะจะทำได้ดีใช้ชีวิตได้ดีบนความจริง และความจริง เพราะเพื่อนๆเป็นคนที่มีสติปัญญา มีเหตุมีผล มีไหวพริบนะคะ ที่จะรู้ว่าความจริงนี้ดีและคู่ควรกับเพื่อนๆ ไพ่นางฟ้าก็บอกว่าให้อยู่บนความเป็นจริง อยู่บนความเป็นจริงนะคะ อืม ใบนี้ล่ะ Fairy Godmother นางฟ้าแม่ทูนหัว Get out of your shell and allow yourself to sing out loud with the music of the day ก็คือนางฟ้าแม่ทูนหัวก็เช่นกันนะคะ ก็บอกว่าอยู่บนความจริง อยู่บนความเป็นจริง ออกมาจากกรอบนั้นซะ ออกมาจากสิ่งที่คิดว่าเราทำไม่ได้ ออกมาจาก comfort zone นั้น แล้วก็ลงมือทำ คุณเป็นคนมีความสามารถ มีความรู้ มีไหวพริบอย่างมากมาย ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ เนี่ย ไพ่นางฟ้า confirm ทั้งสองใบเลย นี่คือข้อความจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่า มีนางฟ้าแล้ว ขอทูตสวรรค์ด้วยได้ไหมคะ ขอข้อความจากทูตสวรรค์ให้เพื่อนๆด้วย จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เพื่อนๆเคารพนับถือนะคะ จะฝากบอกอะไรจากไพ่ทูตสวรรค์นี้นะคะ ขออนุญาตหยิบไพ่หนึ่งใบนะคะ โอเค choice เพื่อนๆมีทางเลือกนะคะ เพื่อนๆมีทางเลือกเสมอ นะ เพื่อนๆมีทางเลือก ก็คือทางเลือกของเพื่อนๆนะคะ มันคือทางเลือกที่ดี ไม่ว่าเพื่อนๆจะเลือกซ้ายหรือขวา เลือกบนพื้นฐานความเป็นจริงนะคะ บนพื้นฐานความเป็นจริง เมื่อเพื่อนๆอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริง เพื่อนๆจะมองเห็นสถานการณ์ทุกอย่างชัดเจน อันนี้คือ ไพ่ก็อยากจะบอกและส่งพลังงานบอกว่า ความจริงคือทางออกที่ดีและทางเลือกที่ดีที่สุดของเพื่อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเลือกทางไหน ไม่มีผิดไม่มีถูกเลยค่ะ ดีทั้งดีทั้งสองทาง ถ้าเพื่อนๆเจอทางเลือกนะคะ ให้เลือกให้เลือกที่จะลงมือทำนะคะ โอเค ต่อมาก็ขอมาที่ไพ่ self-care นะคะว่าไพ่ self-care จะมีข้อความอะไรที่อยากจะบอกเพื่อนๆเนาะ โอเค happiness นะคะ ความสุข Your thinking will either make your happiness or take your happiness you choose ก็สอดคล้องกันกับ choice เลยค่ะ ทางเลือกหนึ่งนะคะ บางอย่างที่เพื่อนๆมองว่าสิ่งนี้คือความสุข อาจจะไม่ใช่ความสุขจริงๆก็ได้ เพราะฉะนั้นเลือกให้ดีๆนะคะว่าเลือกที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ความเป็นจริงของตัวเอง เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่เอามายา ที่คนอื่นพยายามจะมาโปะแปะปะให้ ไม่เอาเนาะ เลือกความเป็นจริงของตัวเรา สิ่งไหนที่เรามีความสุขจริงๆ โดยเนื้อแท้ของตัวเรา Choice กับ happiness ของเพื่อนๆนะคะ บางครั้งสิ่งที่เพื่อนๆคิดว่ามีความสุข หรือสิ่งที่คนอื่นบอกเพื่อนๆว่านี่คือความสุข มันอาจจะไม่ใช่ความสุขก็ได้ สิ่งนั้นอาจจะเอาความสุขออกไปจากเพื่อนๆก็ได้ เพราะฉะนั้นอยู่บนความเป็นจริงนะคะ อยู่กับความเป็นจริง แล้วก็มองเห็นให้ชัด เลือกมันให้ดีว่า ทางเนี้ยคือทางที่ฉันมีความสุขนะคะ อันนี้สนับสนุนมากเลย ให้เพื่อนๆแบบ เลือกด้วยตัวเอง ตัดสินใจด้วยตัวเอง เพราะว่าชีวิตเราคือของเราคำพูดคนอื่น แค่คำพูดคนอื่น อย่าไปเอามาใส่ใจนะคะ ปล่อยผ่านไปได้ โอเค รับรู้แล้วว่ามีคำพูดนี้ รับรู้แล้วว่าเรื่องนี้เกิด คนบางคนนะคะ เขาพูดใส่เรา แล้วเขาก็เดินจากไป เขาจบแล้วนะคะ แต่เราอะเก็บมารู้สึก และเก็บมารู้สึกลบ แล้วก็ด้อยค่าตัวเอง แล้วก็คิดวนคิดวนคิดซ้ำ คิดวนคิดซ้ำ ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราอยากเป็นแบบไหน อยากทำอะไร คิดในสิ่งนั้น และทำมันขึ้นมานะคะ ให้กำลังใจเพื่อนๆมากๆเลย โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดือนมกราคม สองพันยี่สิบสี่ ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกรกฎ สิ่งหนึ่งที่เราเป็นห่วงมากก็คือปัญหาสุขภาพนะคะ ถ้าใครมีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง เราแนะนำว่าพบคุณหมอนะคะ ส่วนเรื่องการงานสำหรับคนที่รองานใหม่นะคะ ได้ข่าวดีแน่นอนอืม <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่รับชมนะคะ หากเพื่อนๆชอบการอ่านไพ่ให้พลังบวกสร้างพลังใจแบบนี้ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นๆนะคะ ได้เข้ามาเจอช่องของเราและรับพลังงานบวกพลังใจไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ